แนวทางแผนเทรดในคู่ของ ยู เจ นะครับ สกุลเงิน ยู เจ เราจะเห็นว่าตลาดนั้นเนี่ย ครับเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแล้วนะครับ ชุดนี้สามารถทำลาย swing low นะครับ เกิด lower low เรียบร้อยละ ดังนั้นสกุลเงินของตัว ยู เจ เราก็จะหาโซนนะครับ ในการเข้าเทรด โซนแรกที่เราให้ความสนใจนะครับ <coughs> จะเป็นโซนราคานี้นะครับ ส่วนโซนที่สองเนี่ย มันค่อนข้างมองหายากเนาะ อ่ะก็จะเอาโซนนี้นะครับ สกุลเงิน ยู เจ นะครับ เราจะรอดักคำสั่งนะครับ ตัวของ sell เดี๋ยวนะครับ มันต้องปรับไปหาข้างในมีไหม อ่ะ เราได้โซนแล้วนะครับ อ่ะ เราต้องปรับมาที่ เอ็ม ห้า แล้วนะครับ เราหาโซนไม่เจอนะครับ ตรงนั้น เอ่อ เราจะดัก sell limit นะครับ ตัวของ สกุลเงินตัวของ ยู เจ เนี่ยนะครับ ที่ตรงโซน เอฟ วี จี ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ โซน เอฟ วี จี ตัวนี้นะครับ ดักสองจุดนะครับ มีสองโซนที่ เอ็ม ห้า ดังนั้นนะครับ เราจะวางคำสั่งตัวของ sell limit นะครับ ไม้แรกอยู่ตรงโซนนี้ แล้วก็ไม้ที่สองที่โซนนี้นะครับ อ่ะ stop loss นะครับ เดี๋ยวระวัง stop loss ก่อน ชุดนี้ เอ่อ ไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็เอาลงไว้ที่ swing low อ่ะ เอ่อไม้แรกนะครับเอ่อออเดอร์ sell แรกของเรานั้นจะอยู่ที่ หนึ่งหกศูนย์จุดหกสามสอง แล้วก็ stop loss หนึ่งหกหนึ่งจุด ศูนย์สามหก นะครับ ที พี ก็ หนึ่งห้าเจ็ดจุดสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ ส่วนออเดอร์ที่สองนะครับ ไม้ที่สองของเรานั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหกหนึ่งจุดสี่เจ็ดเก้า stop loss ก็ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดหนึ่งเจ็ด ที พี ก็ หนึ่งห้าเจ็ดจุดสี่สี่สาม ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง ดักสัญญาณ sell ของคู่สกุลเงิน ยู เจ นะครับ